สวัสดียามดึกครับ พระจันทร์ขึ้นแล้วน้ำลงแล้วครับตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งกว่าแล้วครับ คืนนี้ออกมาวางเบ็ดราว เกี่ยวเหยื่อเสร็จไปแล้วครับเบ็ด200ตัว นี่ครับกล่องนี้100ตัวเหยื่อปลาทูครับ นี่ครับซื้อปลาทูมา5โลครับลงทุน โลละ90นี่1กล่องครับ อยู่ท้ายเรืออีก1กล่องเตรียมปล่อย เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนเช้าครับว่าจะคุ้มค่าเหยื่อไหม โอเคครับผมขอตัวไปปล่อยเบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทันน้ำ อื่นกระเดือบเดือบครับตอนนี้อยู่ชายฝั่ง โอเคครับเดี๋ยววิ่งไปปล่อยเบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้าสาวเบ็ดเลย
สวัสดียามใกล้รุ่งครับตี 4:30กว่าจะตี 5แล้วครับ ปล่อยเบ็ดราวไว้2ราว200ตัวครับ แล้วก็มานั่งตกหมึก หมึกก็พอมีกินครับไม่ไหวลมลงหนาว นอนไปตื่นหนึ่งครับ มานั่งตกหมึกกันครับนี่ครับโย ไม่แพงครับ3ตัว100นั่งตกหมึกกันครับ เช้าหน้าจะตกปลาไม่ได้น้ำหยุดครับตอนนี้น้ำหยุดสนิทเลย เดี๋ยวไปนั่งตกหมึกกันครับวิธีตกหมึกครับย่อนโย นี่ครับให้ถึงพื้น น้ำตรงนี้ก็3 วากว่าๆครับ 6-7 เมตร ย่อนแล้วก็ยกขึ้นมา1 ศอกแล้วก็กินเลย นี่ครับปลาหมึก ไม่ได้ปั่นใดครับ คือลมไม่ค่อยดี ตกเอาก่อนครับ นี่ครับย่อนให้ถึงพื้นแล้วยกขึ้นมา1 ศอก ดูครับเรือโยก ไม่รู้ปลาเบ็ดราวจะมีกินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามานั่งตกหมึกกันก่อน กินครับกินห่างๆตัว นี่ครับ ปลาหมึกกล้วย กินครับ กินนานๆกินที นี่ครับปลาหมึกกล้วย กินครับกิน นี่ครับ ปลาไม่กินนะครับ ตีเบ็ดทิ้งไว้ไม่มีกินเลยเงียบกริบนั่งตกหมึกกันดีกว่า ดูตกหมึกกันไปก่อนครับ ตอนนี้ก็ตี 5:30กว่าแล้วครับ ตกหมึกไม่ work ก็ตกปลากันต่อครับไม่รู้กินไหม พอมีเหยื่อครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ปลาระเบิดแล้วด้วยคลื่นเดือบเดือบ เดี๋ยวสว่างแล้วค่อยไปสาวเบ็ดราวครับ ตีไปแล้วหนึ่งคัน อันที่สองครับ คันที่3ครับ ไปแล้วครับ ตัวแรกปลาอะไร อังเกยน้อยครับตัวแรกมาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อไปกันมาแล้วครับตัวแรก มาลุ้นปลาเบ็ดราวกันครับว่าจะแห้วไหม คือลมไม่ค่อยดีครับปลาตกไม่กิน น้ำไม่เดินด้วย มาลุ้นปลาเบ็ดราวกันดีกว่าครับ ว่าจะได้ตัวไหม ครับไปลุ้นกันเลย วันนี้ปล่อยเบ็ดไว้200ตัวครับ2ราวราวละ100ตัว ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ มาแล้วครับ เบ็ดตัวที่2ก็มาเลย อาตาครับ มาแล้ว1ตัว ตอนนี้ก็3โลกว่าๆครับโลละ90เกือบ300ครับตัวนี้ ไปลุ้นกันต่อครับเบ็ดพึ่งสาวได้2ตัวเอง มาอีกหนึ่งตัวครับอยู่ในน้ำ สากป๊อกครับ นี่ครับตัวที่สองสากป๊อก นี่ครับ มาแล้วสองตัว ตัวที่สามมาแล้วครับอยู่ในน้ำ ยังเป็นอยู่เลย เดี๋ยวกัดสายเมนขาดจัง ตัวนี้ไซส์4ครับ นี่ครับปลาสาก สากเหลืองครับ นี่ครับปลาเหลืองตัวที่สามตัวนี้ไซส์4ได้แน่ครับ นี่ครับปลาสาก ไปลุ้นกันต่อครับเบ็ดยังไม่หมด มาอีกหนึ่งตัวครับอยู่ในน้ำ ไม่ได้เจอหน้านานแล้ว นี่ครับปลากุเลา โดนปลาสากกัดด้วยครับนี่ กินเข้าเหงือกครับอยู่เลย นี่ครับกุเลา โลละ80 บาทครับ ตัวนี้น่าจะได้ทำใส่เกลือ ลุ้นตัวต่อไปกันครับ ว่าจะมีกินอีกไหม มาอีกหนึ่งตัวครับ สากป๊อก ตกไม่กินนี่ครับกินเบ็ดราว นี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อไปกันครับ มีน้ำไวๆข้างหน้า ไม่แน่ใจว่าใช่ปลาหรือเปล่า ใช่ครับ ปลาอะไรไม่รู้ยังไม่เห็นตัวน่าจะปลาซาครับ กินมาครับกินมา ปลาซาครับไซส์3นี่ครับปลาซา เบ็ดยังไม่ถึงครึ่งกองครับ นี่ครับปลาซาอีกหนึ่งตัว ไปลุ้นกันต่อครับเบ็ดยังไม่หมด ราวแรกยังไม่หมดครับ ราวแรกยังไม่ถึงครึ่งกองเลย มาอีกหนึ่งตัวครับ วันนี้สากป๊อกเยอะครับนี่สากป๊อกครับ นี่ครับสากป๊อกอีกหนึ่งตัว ลุ้นกันต่อครับจะมีกินอีกไหม มาอีกหนึ่งตัวครับอยู่ในน้ำ ปลาสากครับ นี่ครับยังเป็นอยู่เลย ตัวที่เท่าไรไม่รู้แล้วครับ ตัวเล็กตัวน้อยวันนี้เพียบเลยนี่ครับปลาสากอีกหนึ่งตัวไซส์3เบ็ดยังไม่หมดครับไปลุ้นกันต่อ มาอีกหนึ่งครับอยู่ในน้ำ สากปอกไซส์3นี่ครับยังเป็นอยู่เลยปลาสากครับ อีกหนึ่งตัว นี่ครับปลาสาก กลับไปลุ้นกันต่อเบ็ดยังไม่หมดกล่องแรก เบ็ดราวแรกหมดแล้วครับ ได้สากใหญ่มา5สากป๊อกเล็กๆ3กุเลา1ครับ เดี๋ยวไปดูราวที่2กันต่อ เราจะได้ตัวเพิ่มอีกไหมนะครับ มาลุ้นเบ็ดราวที่2กันต่อครับจะได้ตัวเพิ่มอีกไหม ได้ค่าเหยื่อคืนแล้วครับราวแรก มาลุ้นราวที่2กันต่อ ไปลุ้นราวที่2กันต่อเลยครับ เบ็ดราวที่2มาแล้วครับสาวไปเกือบครึ่งกอง ตัวแรกราวที่2มาแล้ว นึกว่าจะแห้ว เกือบอุดแล้วนี่ครับ ปลาสาก นี่ครับ ปลาเบ็ดของเราที่2ตัวแรกมาแล้วไซส์4ได้ครับ ไปลุ้นกันต่อครับเบ็ดยังอยู่ ประมาณ60-70 ตัวครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ มาอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับสากป๊อก ปลาเบ็ดไปครึ่งทางพอดีครับ นี่ครับสากป๊อกอีกหนึ่งตัวไซโล ไปลุ้นกันต่อครับ มีกินอีกไหม เราเบ็ดไปครึ่งทางแล้ว มาอีกหนึ่งตัวครับอยู่ในน้ำ ปลาสากครับ ขอแก้เบ็ดแป๊บครับ ครับมาแล้ว นี่ครับไซส์3นี่ครับปลาสาก เบ็ดไก่หมดแล้วครับ ปลาเบ็ดหมดแล้วครับ ราวที่สองได้เพิ่มมาอีก3ตัว เดี๋ยวไปดูปลารวมกันครับ
สาวเบ็ดราวเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็8 โมงแล้ว นี่ครับดูบรรยากาศชายฝั่งกันก่อนครับ ยังมีคลื่นนูนๆอยู่ครับ มาดูปลาเบ็ดราววันนี้กันครับ นี่ครับ เบ็ด200ตัวเหยื่อปลาทูครับ5 โลโลละ90 450ครับค่าเหยื่อ คุ้มค่าเหยื่ออยู่ครับได้ปลาสากใหญ่มา7ตัวกุเลา1ตัวครับ แล้วก็ปลาสากเล็กอีก3ตัวนั่งตกหมึกครับได้หมึกมาประมาณสัก1 โลได้ตกปลาไม่กินเลยครับมีอังเกยน้อยมา1ตัว ปลาสากก็โลละ90 ถึง 100ครับ กุเลาก็โลละ80รวมๆวันนี้ 2,000 ได้แน่ครับ ไม่ขาดทุนแล้วน้ำมันยังไม่ได้ใช้ครับ2 แกลลอนเครื่องปั่นกับเครื่องเรือ วันนี้ถือว่าไม่แห้วครับยังพอมีตัวคือลมไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ คือยังเดือบเดือบอยู่เลย ตอนนี้ก็สายแล้วครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ